สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 48 นาทีค่ะพี่น้อง ดูสิคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ ถ่ายจากมุมหน้าต่างบ้านสาวเลยค่ะพี่น้อง ดูสิคะ ฝนตกแน่นอนค่ะ ดู มันมีอะไรอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง แบบ มันเหมือน นี่เป็นไงคะ พระอาทิตย์จะตกแล้วจ้า สวยมากค่ะ นี่เขาเปิดไฟแล้วค่ะ ข้างทางแล้วค่ะ สาวเลยคิดว่าฝนจะตกแน่นอนค่ะพี่น้อง ดูสิคะ ครึ้มมากเลยค่ะ อากาศครึ้มๆค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็หนาวเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง <laughs> หนาวแน่นอนค่ะ อุ้ยแบบ ถ้ารู้ว่าพระอาทิตย์สวยอย่างนี้ หนูวิ่งไปถ่ายภาพสวยๆมาให้พี่น้องดูแล้วนะเนี่ย หรือว่าหนูวิ่งไปดีเอ่ย ดูสิคะ สวยมาก สวยมาก ว้าว ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก subscribe ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยจ้า สวยมากค่ะ ให้ดูมุมเต็มๆเลย เป็นไง สวยมากค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย นี่ จัดไปเลยค่ะ